ดีครับวันนี้ปลากับเพจลุงแดงเข้าครัวนะครับนี่ให้มาออกป่ากันเนาะ วัตถุดิบมันก็มีอยู่ปลาตะเพียนกุ้งเครื่องครัวก็มีกะปิหอมแดงหอมขาวขมิ้นจะไคร้พริกผงนัวผงปรุงรส ไปครับตามเครื่องกันเลยมาครับตามเครื่องกันเลย พริกเล็กที่แล้วไปเราก็เอาปลากันเลย ใส่น้ำลงไป เครื่องแกงลงไป ปรุงรสลงไป รอน้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไป พอสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปที่แล้วก็ใส่ใบขมิ้นลงไป ไปไปตักใส่จานกันเลย ตักใส่จานแล้วไปเอากินข้าวกันเลย มาไม่มีข้าวตัวลุงแดงก่อนออกป่านะครับ อืมลำจากแล้ว
ใครที่ชื่นชอบลุงแดงเข้าครัว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ